หยุดนะ
นี่เธอเมื่อกี้มัน
ฮาคิแห่ง ราชัน
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ตกใจนะนี่
ไอ้หนูนั่น
ตอนท่านประหารอยู่แค่เอื้อมทางไปหาเอสเปิดออกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันทำเอาเกือบหมดสติเลย
ไอ้ทำใจดีๆไว้เมื่อกี้เป็นฝีมือน้องชายเอสละ
หมอ หมอนั่นเป็นคนทำงั้นเหรอ
มีฮาคิแห่งราชัน เหมือนพ่อกับผมแดง
มีพลังแฝงที่น่าขนลุกซะด้วยแฮะ
อืม ดูเหมือนว่าเมื่อกี้ จะใช้แบบไม่รู้ตัว
เกิดมาพร้อมกับพลังนี้จริงๆนั่นเนี่ย นายด้วยเหรอ ใครที่จิตอ่อนก็รีบถอยไปซะอย่าคิดว่ามันเป็นแค่รุกกี้ธรรมดาฮาคิแห่งราชันเหรอ ในเมื่อมันเป็นลูกของดราก้อนนักปฏิวัติก็ไม่แปลกที่มันจะมีพลังนี้
พลโทโดเบอร์แมน
นี่เธอเมื่อกี้นะพลังแบบนั้นไปเอามาจากไหนกันนะ
ฮะ อะไรเหรอ
เขายังไม่รู้ตัว ว่ามีพลังที่ยังหลับไหลอยู่มีหน้าละถึงสามารถดึงดูดผู้คนได้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆดราก้อน
อย่าให้มันรอดจากสงครามครั้งนี้ไปได้เด็ดขาดไม่งั้นมันจะกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจอีกคน จะต้องกำจัดหมวกฟางให้ได้
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ